นี่
ว้า
เสร็จเรียบร้อยอ่ะ
ว ให้รู้ซะบ้างว่าใครเลือกชุด
โอ้โหนิกกี้ครับนิกกี้เลือกชุดได้ถูกใจมากเลยครับ
ของดีอ่ะเขาไม่ได้ไว้เก็บนะจ๊ะ
เออเขาทำอะไร
โชว์
เข้าตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนน้องเขาทำตามกติกาทุกอย่างแล้วคือเปลี่ยนชุดให้เราแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เปลี่ยนณจุดนี้เลย
ใช่แล้ว
เราต้องทำยังไง
เราก็ต้องให้1,500
ขอบคุณค่ะ
1,500 ให้เลยป่าให้เลย
เดี๋ยว ให้ดูชุดนิดนึงก่อนนะคะชุดน้องเป็นยังไงอ่ะ นี่ชุดที่นิกกี้เลือกสาธยายก่อนเป็นเสื้อนะคะที่
โพสหน่อยโพสหน่อย
คืบเดียว
คืบเดียว
ซึ่งตอนนี้กำลังนิยมมากเพราะอากาศมันร้อน
อ่าฮะ
นะคะและที่สำคัญคือน้องเขามีฟาร์มของตัวเอง
มีฟาร์ม
ฟาร์ม
โอเค
คอร์นอม
ฟาร์มคอนอม
แล้วก็
อ่าฮะ
กางเกงใบตอง
กางเกงใบเตย
ใบเตยนะคะ
อย่าพูด
ใบเตย
สั้นเสมอ
อย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อ
อะไร
สมอร์จุงเบย
<laughs> ถามจริงถ้ามีสาวๆแต่งตัวอย่างเงี้ยเดินผ่านไกลๆชอบปะ
ก็ชอบสิก็มองสิ
เนาะน่ารักเนาะ
เดินผ่านปั๊บ
เออ นี่มันแย่แล้วเนี่ยจะลากไก่ไปกินในน้ำหรือเปล่าเนี่ยบ้าหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ใช่ เอาจริงๆคอแทบหักทุกคนเลยนะถ้าใส่อย่างนี้ไปเดินอ่ะ
ใช่น่ารักจริงๆแล้วเขาเป็นลุคสไตล์แบบเท่ๆด้วยไงสวยเท่
อ่าสวยเท่เปรี้ยว
แต่ทีเนี้ยเราอยากถามลึกลงไปอีกได้ไหมถ้าอยากรู้ก็ต้องเข้าช่วง
S Secret
ว้าว
อะไรฮะอันนี้
ล้วงลึก
อ๋อล้วงลึก
ล้วงลึก
เออโอเคโอเค
จินตนาการตามไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เห็นอยู่ไม่ต้องจินตนาการนะฮะ
เอาเหรอ ตี
เออ
อ่ะ
จะถาม
ถาม คำถามที่ทุกคนนะคะอยากจะทราบ
เออ
แม้กระทั่งตัวพิธีกรหน้าหม้อเองก็ตาม
เอ้ย
มีแฟนหรือยังฮะ
ยังค่ะโสด
ว้าว
ตอนนี้โสดอยู่
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้
เดานะเลือกเยอะ
จริงเหรอ
เพราะนางสวยมากเลยนะ
เออเออเออ่
ไม่ใช คือแบบผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะชอบคิดว่าเฮ้ยสวยอะแบบแม่งต้องมีแฟนแล้วแน่เลยแบบไม่กล้าจีบอะไรอย่าง
อ๋อ
อ๋อไม่กล้าจีบ
เงี้ยส่วนใหญ่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบใช่
เข้าใจอารมณ์
เออเออ
feel เหมือนว่าจะจีบแต่ไม่กล้า
ใช่
หรือจะจีบหรือไม่จีบเอ้ยหรือจะเอา
เออ
เอ้ยหรือแบบเอ้ยหรือมีแฟนแล้ว
หรือไม่เอาเอ้ยจีบดีกว่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วผู้ชายแบบไหนที่เข้ามาจีบแล้วแบบเฮ้ยเรา say yes อะเออ
อะไรอย่างงี้ไง อืม เอารูปลักษณ์ภายนอกก่อน
รูปลักษณ์ภายนอก
ต้องแบบต้องหล่อไหมจำเป็นจะต้องหล่อไหม
เป็นเยี่ยงไรเป็นเยี่ยงไร
ก็นิดนึงอะนิดเอาแบบเปรียบเทียบกับดาราไหมคล้ายๆอย่างชิน
ได้เลย ว้า
วุฒิ
อ๋อชอบแบบพี่
ย
ใช
ชินชอบแบบลุค
่
bad bad นิดนึงอ่
ใช่
อ๋อแล้วใส่แว่นคางแหลมไม่มีตังค์นี่ได้ไหม
า
ได้ปะ ได้ปะ
พี่กี้พูดถึงใครคะพี่กี้พูดถึงใคร
ใส่แว่นคางแหลมไม่มีตังค์ คุ้นๆนะ
ไม่เผื่อเขาอยากรู้ไงแต่เขาไม่กล้าถามได้ไหมอย่างนี้ถือว่าหลักสากลใช้ได้ไหมอ่ะจริง
ก็ได้นะก็พี่
ถามกันอย่างนี้เลยเหรอ
เขาก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะ
เอ้ ย
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วฮะ
อย่างนี้กินต้องราดซอสไหม
ต้องแกะก่อน
คาวนะคาวนะอย่างนี้
ถ้าอยากรู้นะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงจะลองชิมไหมล่ะฮะ
เอ้ ยอย่าคาย
อ๋อ
แค่นี้หยาบคาย ก็คือชอบแนวนั้นตีตีแล้วถ้าเกิดแบบมีต่างชาติมาชอบอย่างเงี้ยฝรั่งฝรั่งชอบไหมแนวเนี้ย
ก็เคยมีลูกครึ่งแต่ว่า
อ๋อ
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวทำไมคะ
คุยคือเขาตรงเกินแบบ
ใหญ่เกินไป
ไม่ใช่
สูง
ถ้าใหญ่เกินน่าจะเป็นครึ่งคองโก
สูงไง
น่าจะเป็นครึ่งคองโกตัวดำ
อ๋อเหรอ
ไม่เขาจะพูดหมดเลยเขาจะไม่เก็บเลยเขาจะพูดตรงๆแบบรู้สึกอะไรอยากทำอะไรหรืออะไรเขาจะพูดเลยคือแบบอย่างคนไทยเราจะรู้สึกแบบ
อ๋อ โอ้
จะห่วงความรู้สึกหรือแบบนิด
อืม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 
ๆอ๋อ
นึงแต่นี่เขาจะ
อืม
ใส่ยับเลย
แต่ยับเลย
ใส่ยับ ตรง
ไหม
ใช่ก็
นี้โอเคใช่ไหม
ไม่ก็คือหิวก็คือหิวโกรธก็คือโกรธไม่ชอบก็คือ
อ๋อ
เออ
ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ดูชัดเจนไปอืม
ก็คือวอนก็คือวอนอะไรเงี้ย
ชอบผู้ชายนุ่มนวล
อ่านุ่มนิ่มพูดจาไพเราะ
เอ อพูดจาเพราะอาทิเช่น
สวัสดีครับ
เออ
กินข้าวยังครับ
เออ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สเปกเกย์เนี่ยเออ
เออ
สเปคเกย์ด้วย
ไม่แก
ใช่
อือหือดีจริงๆเลย
แต่เขาก็ได้หมดลุกลับลุกลับเลิฟ
จริงๆเนี่ยเป็นแผลอยู่เลย
ได้หมด ลามกเอาลามกอีกแล้วมาเจาะลึกต่อแล้วนิสัยต้องเป็นคนยังไง บุญทุ่มไหมหรือไม่เกี่ยวเรื่องเงินหรือว่าเอออะไรเงี้ยเออเป็นไงหรือว่า
ตังอ่ะเออ ต้องทุนหนาไหม
ยังไงก็ได้
ก็ ยังไงก็ได้ค่ะเพราะว่าเราก็หาเองใช่
อืม อ๋อค่ะเอง
อ่า
ขอ
ของแบบนี้มันช่วยกันสร้างได้ฮะ
อ๋
ใช่
อ๋อ
อ
อ๋ออ๋อ
เออ
นี่สเปคข้างๆเลยนะเนี่ยห้องนี่ทำลายอย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> นี่สร้างนี่ทำลาย
ก็ดีนะถนัดทำลายมากกว่า
เออแสดงว่าเป็นคนที่ไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วอุปถัมภ์เราได้เป็นรุ่นเดียวกันก็ได้
ใช่ค่ะ ได้
เด็กกว่าล่ะเด็กกว่าได้ไหม
อ๋อ
พี่เด็กกว่ายิ่งดี
เด็กชอบกินเด็กเหรอ
เออ
เฮ้ยจริงเหรอ
เด็กเด็กเออเด็กก็ได้
เชื่อไหมเด็กเนี่ยกระดูกไม่ต้องกินไม่ต้องเคี้ยวเลย <laughs> กลืนลงไปเลยจริงๆเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พวกนี้นี่มันอมตะนี่นะ
เอ้ยลืมตัว
มีเด็กมหกมาจีบเป็นทอมด้วย
เออ จริงเหรอเออใช
เด็กถามว่าใช้ตังค์เยอะหรือเปล่าไอ้เรา
่ เออ
โอ้โห
ก็ถามก็ใช้เยอะนะ
เออ
ก็เยอะเท่ากับที่หาได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราเลี้ยงเธอได้นะก็เลยแบบ
ทำไมจะเอามาให้อย่างเงี้ยเหรอ เด็กม
อยู่ม
.6
หกเนี่ยนะ
ม.6 จะมาเลี้ยงได้ยังไงอะ
เป็นไปได้พ่อรวยไง
อ๋ออ๋อที่บ้านรวย
พ่อรวยทำเหมืองทำเหมืองเออแล้ว
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
เคยมีส่วนใหญ่เนี่ยรุ่นไหนมาจีบเรา
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กมากกว่า
อ๋อถ้าเก็บเป็นเด็กโอ้ยดูเป็น
เด็ก
เด็กชอบมาจ
แบบว่า
ใช่ไหมคีะ
บ
อันนี้
ไม่ขนาดนั้น
อันนั้นเด็กไปไหม
อะไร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 
เดินมายังดูจุกมาพี่ครับ
อะไรเออเออ เออพี่ครับ
ขอ ขอดูทีหนึ่งเงี้ยเหรอ
ผมเบื่อจุกนี้แล้ว
ทำ ปากเหมือนกันไป เลอาทำปากเหมือนกันไป
ผมเบื่อจุกนี้แล้วครับ
เออ
เปลี่ยนจุกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
นี่ถ้าเด็กขนาดนี้นะเอามันไปต้มกินเถอะ บ้าแล้ว
เออ
เออแล้วทีเนี้ยผู้ชายยังไงที่เราไม่ชอบเลยหยีเจออย่างเงี้ยไม่เอาแล้วหยีมากเลย
ผู้ชายดูสกปรกสกปรก
สกปรกอ๋อเล็บดำ
อ๋อ
ใช
เล็บ่ดำใช่ไหม
ขอโทษนะครับ
ขนจมูกยาว
ขนจมูก
เออ
ดึงทุกวัน
ฟันเหลือง
ฟันนี่มันเหลืองธรรมชาติ
ขี้ตาเคลือบตั้งแต่หัวจนถึงไหน
ตาเคลือบคืออะไรไม่มีขี้ตาแคะหมดแล้ว
ขี้ตา เอาเหรอเออ เออคือต้องไม่สกปรก
ชอบผู้ชายสะอาด
อืม
คือไม่ชอบผู้ชายที่ไม่ดูแลตัวเองไม่แบบ
อ๋
อ๋อ
แล้วชอบผู้ชายใส่น้ำหอมหรือเปล่า
ชอบชอบ
อืม
ชอบกินอะไร
เออใช่ใช่ใช่
ผู้ชายหลายคนอยากรู้บอกว่าผู้หญิงแบบว่าผู้หญิงชวนฝันแบบนี้ต้องใส่กินแบบนี้นะแล้วผู้หญิงจะแบบโอ้ยมองตามอะไรเงี้ย
เออฟินฟินฟินโซ่อยู่แล้ว
มันจะมีของพวกกลิ่นเบอร์เบอรี่หรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ
อ๋อเบอร์เบอรี่
รู้แล้วรู้แล้วเกียร์ชอบเนี่ยอะไรโปโลสีน้ำเงินชอบมากใครฉีดนะ
โปโลบลูเหรอ
ให้หน้าปลวกไงนะ
อ๋อโปโลสีน้ำเงินโปโลสปอร์ตใช่ไหม
เออจริงๆชอบมากชอบมากชอบมาก
อ่าอ่าอ่า
พี่กี้ทำไงเดี๋ยวนะ
ใครฉีดนะ
อ่า
เนี่ยทำท่านี้แต่งแล้วยังไงต่อ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่า
Secret
Secret Secret ที่เรามาเจาะกันในวันนี้
อื ม ใช่ ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องเขาก็น่ารักมากเพราะว่าเปิดเผยทุกเรื่องเลย
ใช่แล้วนะฮะ
และที่สำคัญคือเรารู้ลึกถึงขนาดว่าสเปคเขาเป็นยังไงแล้ว
เออ
หลังจากนั้นไกด์ก็ไปแปลงเอาแล้วกัน
ก็ไม่ใช่ให้ผมไปแปลงเหรอคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจอยู่ก็ลองดูว่าตัวเองใช่สเปคหรือเปล่า
<laughs> อ่า ใช
แล้วจะติดต่อยังไงล่ะติดตามยังไงไปดูที่ไหน
่ เออผลงานหรือช่องทางที่เราจะสามารถมาทวงหนี้ได้
ไม่ใช่ทวงหนี้
เออติดตามผลงานอ่า
มาติดตามแล้วก็สามารถที่จะไปห
ผลงาน
อ่า
าสมมติว่าแบบเป็นแฟนคลับอยากซื้อคิตตี้ไปให้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยทำยังไง
ใช่ใช่
ก็ตอนนี้ก็มี MV เพลง Six Pack นะคะของหมวดแวนกับนาคอมชวนชื่นค่ะ
อืม แล้วก็ ช่องทางการติดต่อเหรอคะเช่น
อ่า
Facebook Instagram หรือว่า Social Cam อะไรเงี้ย
Facebook Facebook ก็แตงโมโชติกานะคะส่วน IG ก็ติดกันเลยแตงโมโชติกาค่ะภาษาอังกฤษ
อ๋อ
เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวเราขึ้นให้ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับ
follow อ่า follow กันได้นะคะเพราะว่าน้องเขาไม่หยิ่งค่ะ
อ่า
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไร
แค่จะมาบอกว่า follow ได้
follow ได้
ทำไมไม่มีใครเบรกเลยวะ
ไม่ก็จะดูซิว่า
นึกว่า
เออ
จะเล่นอะไร
จะจบหรือเปล่า
จะดูซิว่าจะเล่นอะไร
ไม่มีอะไรมากเออ
ไม่มีอะไรมาก
เออ
ก็แค่แบบว่า
เราน่าปิดเบรกด้วยท่านี้นะ
เออโอ้โห
เออ
งั้นพี่เป็นผัวนะเดี๋ยวเป็นเมียให้
เออ แต่ว่าท้าย
ไม่มีอะไรมาก
ท้ายรายการนะ
ฮะ
เราจะมีชุด
เอ
ที่ต้องบอกว่าเป็นชุดไฮไลท์ของ
อ คือว่ารายการเราเนี่ยจะมาลาไปแบบว่าเฉยๆเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ SQ
ชุดนี้ ไม่ได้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 
เราต้องลาไปแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่
เออเราเห็นอะไรคาวๆมาทั้งรายการแล้วนะคะ
ปะ
เราก็ต้องมีอะไรหวานๆบ้าง
มีอะไรหวานๆ
ใช่
ปิดไปแบบว่าสวยงาม
ถูกต้อง
เออนะดีนะ
ดีค่ะได้ค่ะ
ดีไหมคะ โอเคไหมนะแล้วคิดว่าชุดที่เตรียมไว้อะเซ็กซี่พอไหม
น่าจะ ทำให้หลายๆคนน้ำลายไหลได้
โอ้โห ถ้าพูดกันขนาดนี้แล้วก็
อ่า
นิกกี้หยิบมาหน่อยสิฮะ ผมเลยอยากจะหยิบแต่ผมหยิบไม่ได
บอกเลย้นะว่าร้อนแรงมาก
ร้อนแรง
ร้อนแรงมากชอบสีอะไร
ได้ค่ะสีแดงสีชมพูได้หมด
อ่า
ครับผมนะฮะอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่า
เออนะ
ถ้าคุณใส่ตอนนี้คุณจะได้รับ
อ่า
ชิ้นละพัน
เฮ้ย ว้าว
<laughs> ถ้าคุณใส่ตอนนี้คุณจะได้รับชิ้นละพัน
อ๋อ
คุณจะว่ายังไงครับ
คิดก่อนได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่บังคับนะ
เออ
จะไม่ทำก็ได้แต่จะทำก็ดี
คือว่าชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
sensitive เพราะฉะนั้นคุณกล้าหรือเปล่า
ต่อคนดูหรือว่าต่อ
ต่อผมเองนี่นะครับอยู่ข้างๆแล้วมัน
พิธีกรคะ
คือกี้มองว่าอะไรปะถ้าหุ่นไม่
sensitive
firm จริงก็คงแบบ
ไม่กล้าอย่างนี้ใช่ไหม
คิดหนักแต่คือ น้องเขาแบบเนาะไลซิ่งเซลู
ได้อยู่แล้วอ่ะ
ไลซิ่งเซลูว่าแบบเซลูไลไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหา
ใช
ค่ะ
่
ได้แน่นอนนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมติดตามรายการของเราได้นะครับผ่านทางตอนนี้
อ่า ค่ะ
YouTube
ค่ะ
เข้าไป search ได้เลยนะครับผม Alure Channel ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีนี่ด้วย
และ Facebook ด้วย allure Fanclub ค่ะ
ครับผมแล้วก็ยังมี alure.mthai.com/channel ด้วย
ค่ะ
อุ้ยมีเยอะมากเลยเดี๋ยวเราขึ้นให้ด้านล่างหน้าจอนี้เลย
ใช่
แล้วก็นี่ก่อนเดี๋ยวให้ไปก่อน
ว้าวห้ามลืมเลยนะสำคัญเลย
สองพัง
อ่
ขอบคุณค่
สอง
า
ะ
พัง
มอบเน็ตเน็ตเห็นเห็นชัดชัด
เก็บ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 
อ๋อต้องเก็บด้วยเหรอ
เก็บเก็บโอ้โห เก็บกันอย่างนี้
ทุกเทปนะคะไกด์จะฟินมากเลยนะคะแล้วก็ค่าตัวก็จะไม่เอาด้วยนะคะเพราะว่าไกด์บอก
เอาสิเอา
เพื่อสิ่งนี้แหละเออแล้ว
เอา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 
บอกแล้วว่าไม่เอา
เอาเป็นว่ายังไงอย่าลืมติดตามกันละกันสำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปด้วยภาพสวยๆของน้องแตงโมก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณน้องแตงโมมากคร
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ขอบคุณมากนะคัะ
บ
FQ
SQ
I know you will, I know you will, I know that you will.
I've seen the world lit it up as my stage now.
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจนิดหน่อยค่ะ พูดถึงพิธีกรชาย ตอนแรกที่ ไปเปิดประตูก็รู้สึกตกใจแล้วก็แอบงงๆว่าแบบเหี้ยเอ้ยใครวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิธีกรหญิงก็น่ารักมากค่ะ สวยอะตัวจริงสวยๆค่ะผลงานตอนนี้นะคะก็จะมี MV เพลง Six Pack ของหมวดแวนกับนาคอมนะคะ แล้วก็มี MV เพลงเธอของวง Step Up ค่ะ ช่องทางการติดต่อโมนะคะ ก็จะมี Facebook แตงโมเว้นวรรคแล้วก็โชติกานะคะ ส่วน IG ก็แตงโมโชติกาแล้วก็ติดกันเลยค่ะ ยังไงก็ follow กันมาเยอะๆนะคะ
มันนวดกระปู
ใช่เออ
อ๋อ
โอ้
อุ้ยชัดไปว่า
ไม่แต่จริงๆเขาเขียนหน้าร้านนะ เขาเขียนคือมันเป็นศัพท์ที่
นวดกระใสไหม
เออ
นวดกระใสเขาไม่ได้เขียนนวดกระ
นวดกระใส
แล้วแต่เลย
แล้วคนที่ทักให้เรานี่สวยไหม
ผมไม่ได้เที่ยวอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ผมไม่ได้เที่ยวแบบว่านวด
ฮะ
ให้เขาใช่ไหม
ผมเอาไปชักให้เขา
โอ้ย
ว่าแล้วเชียว
พอแล้ว